เออสวัสดีครับ ผมไบร์ท LPT5 นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาตีสี่แล้วนะครับ เอ่อเอ่อเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าตัวเองอยู่ดี ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีสี่นะครับ ของการเปิดเทอมวันแรก ไม่ใช่ว่าผมตื่นเช้าหรืออะไรหรอกนะ พอดีว่ามันเกิดปัญหานิดๆหน่อยๆนะมันเลยต้องตื่นตีสี่ ก็อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับไอ้คลิปนี้เนาะจะเป็นคลิปแรกที่ผมได้ทำการบรรยายนะครับ ก็ประมาณว่า <laughs> ตื่นตีสี่มาทำงานนั่นเองนะครับ <laughs> ลืมลืมทำงานเลยต้องตื่นมาตีสี่นะครับผม โอเคนะเปิดพอเปิดโน้ตบุ๊กแป๊บนึง โอเคครับผมส่วนคลิปในวันนี้ก็เป็นการอ่า เปิดเทอมวันแรกนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับว่าเปิดเทอมวันแรกของผมเป็นยังไง ส่ายหัวอะไรๆคนไม่ได้ทำการบ้านทำไป เฮ้ยไม่ทำการบ้านโอเคครับตัดช่วง ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา อ่าประมาณเจ็ดโมงแล้วนะครับผมก็ เข้ามาแปรงฟันล้างหน้าเนาะ รู้สึกเสื้อตัวเดิมยังไม่ได้ซักเปล่าวะเออช่างมันเถอะ ครับผมตอนนี้ก็ตัดช่วงครับ โอเคโอเคตอนนี้นะผมก็เป็นมาชั้นล่างแล้วเลือกชุดนักเรียนกัน อ่าก็นั่นแหละครับก็เปิดเทอมวันแรกเนาะก็ต้องใส่ชุดนักเรียนเป็นปกติแต่ว่าก็นั่นแหละครับ <laughs> คุณจำเสื้อไอ้ตัวนี้ไว้ไว้ดีนะ พอดีว่า <laughs> ไอ้เสื้อเนี้ยมันเป็นเสื้อที่ผมเอาเอามาผิด เลยต้องไปเปลี่ยน หาเข็มขัดแล้วก็หากางเกงนะครับผมวันนี้ ก็ดูอาจจะยากลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่ามือหนึ่งก็ถือกล้องอีกมือโอ้นั่นนั่นนั่น อาจจะไปสนใจเขาเลยครับเขามีความสามารถพิเศษอยู่แล้วเหมือนโยนเหมือนเกียรติอะไรใครมา โอเคครับผมก็อย่าไปสนใจเรื่องยิบย่อยเลยเนาะก็เข้าสู่ช่วงแต่งตัวเลยครับพวกคุณคงไม่อยากดูผมแต่งตัวหรอกใช่ไหมล่ะ <laughs> ตัดช่วงดีกว่า ตอนนี้ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกำลังอ่าใส่ในขั้นตอนสุดท้ายอยู่นะครับผม เหตุผลที่ปิดไฟนะครับก็คือผมไม่ได้จ่ายค่าไฟนั่นเองนะครับผมก็เลยมาต่อพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นโอเคเอาไงก็ขี้เกียจเปิดไฟนั่นแหละครับก็ใกล้ออกแล้วตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วผมก็เลยก็ ใกล้จะออกจากบ้านแล้วนั่นเองนะครับผม คลิปนี้มันดูเร็วๆนะเออก็ใช่คลิปมันเร็วแหละอย่าไปสนใจเลยไม่ยิบย่อยนะโอเคครับเตรียมตัวเสร็จละไปกันดีกว่า ก็นะครับเปิดเทอมมาแรกแล้วผมก็ใส่รองเท้านะครับใส่รองเท้านักเรียนนะครับผมผมก็เพิ่งนึกในใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมรองเท้าแปลกๆนะครับผมเพิ่งนึกได้ว่าเทอมก่อนผมเผลอไปสลับรองเท้ากับใครมาหรือเปล่าแต่ช่างหัวมันเถอะครับเรื่องยิบย่อย เปิดประตูบ้านแป๊บนึง โอเคครับผมประตูบ้านผมเป็นระบบประมาณนี้แหละ ก็แน่นอนครับคนที่ดูคลิปนี้ก็อาจจะปล้นบ้านผมได้แน่ โอ้ช่วยเถอะเรื่องเรื่องเรื่องมันเล็กน้อยครับผม โอเคครับผมก็วิดีโอจะเป็นแนวตั้งเนาะอาจจะดูมึนหัวนิดนึง ก็นั่นครับก็วันนี้มันเปิดเทอมวันแรกผมปกติแล้วผมก็เดินไปโรงเรียนทุกวันเนาะก็ อย่างที่รู้กันอยู่เนาะเพราะว่าเป็นนักเรียนม.ปลายแล้วก็เดินไปโรงเรียนก็สนุกดีนะครับผม แต่ว่าผมคิดในใจนะครับว่าเอ๊ะถ้าเดินไปโรงเรียนเนี่ย โดนรถบรรทุกชนแล้วไปต่างโลกเปล่าวะช่างมันเถอะ ตอนนี้นะครับผมได้มาถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเราถ่ายมุมต่ำมาตลอดทางเลยเนาะ โอเคครับ นี่เรามาถึงโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ให้หันกล้องดิ อ่ะนี่มาแล้วครับผม ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดเทอมวันแรกนะครับผม เช้าวันสดใส ก็ ไม่ได้สัมผัสมานาน ผมจำได้ว่าประมาณ เดือนก่อนญาติยังเต็มสนามเลยไม่ใช่เหรอวะ <laughs> สงสัยเขารีบตัดนะครับ ก็ช่างมันเถอะ โอเค เรารีบเดินไปหาจุดที่เพื่อนผมอยู่ด้วย ตอนนี้มันเวลาประมาณเจ็ดโมงสิบแล้วเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ประมาณเจ็ดโมงสิบแล้วนะครับ ก็เลยเดินเดินดุ่มๆไปนะครับ นี่เลาะเลาะอะไรนะเรียกว่าเลาะสนามโรงเรียน เดินลงไปหาเพื่อนนะครับ แต่ถ้าว่าสิ่งที่ผมเจอก็คือ ไอ้พวกนั้นยังไม่มาสักคนเลยนี่หว่า
ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ครับผมก็หลังจากเข้าแถวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ถ่ายลงช่อง ไม่เป็นไรเราจะเป็นการพากเอา
ก็ เนี่ยครับผมสภาพพวกผมห้าคนเนาะ เอ้ยเราเรียกว่าสี่คนเดี๋ยวพี่นิกวันนี้วันนี้พี่นิกไม่มานะครับผมมุมต่ำอีกแล้ว
หนึ่งหนึ่ง สองเท่าไหร่ก็ไม่รู้ กูว่าเราได้ตามหานักแสดงใหม่แล้วล่ะ
ทุกคนอาจจะมึนๆนะครับก็เลยมาดูผมพากแทนดีกว่าเนาะอันนี้ ก็คืออาจจะตัดช่วงไปมาเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สะดวกถ่ายอะไรขนาดนั้น นี่เปิดเทอมวันแรกนะครับผมมากันสี่คนเนาะ พี่นิกเขาไม่ได้มานะผม
ใช่มีอันใหม่แต่อันใหม่อยู่ไหนไม่รู้
โอเคแล้วอาจจะจะจะพอดีว่าตอนนั้นเพื่อนผมมันตัดขานะครับไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะผมเนี่ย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 
โอ้ยเฮียนี่ ไม่แต่เธอไม่รักเราเธอคิดกับเราเป็นแค่เพื่อน
มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้กัน คือภาพก็ตัดไปตัดมาประมาณนี้แหละครับผม
เข้าน้ำเข้าน้ำเรียนเสร็จแล้วเข้าน้ำ
ก็อันนี้ก็คือหลังเรียนญี่ปุ่นเสร็จนะครับผม
เฮียอ้วนไหวเลยสัตว์
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอแต่ทำไมใจมันไม่ฟังหัวใจยังคงเกเรทุกครั้ง
อารมณ์ประมาณนั้นเนาะเรียน เรียนญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็มาอยู่ในห้องน้ำกันนะครับผม
ทุกครั้ง
เอ๊ะเหมือนทำอะไรสักอย่างเลย
ยังดึงดันให้รัก
ดึงดัน
เออเออ
เธอ
ผมว่าผมว่าตรงนี้มันออกอากาศไม่ได้นะแต่ผมว่าผมตัดช่วงดีกว่า
ห้ามตัวเองไม่ได้สักทีแต่ใจดวงนี้ยังคงแต่อากง อ่าชั่งน้ำหนักดิ
เออ ก็ต่อกันเลยนะครับผม จากเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งเกเรไปนะก็อันนี้เป็น
ชั่งน้ำหนักไฮเวทนักมวยปั้ม
อ่า เพิ่ง ผมเพิ่งรู้ตัวกับเพื่อนพวกผมนะครับ ก็คือมีทดสอบสมรรถภาพวันนี้นะครับ จริงๆเราต้องใส่ชุดพละนะครับ ก็ ก็อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับ
ฮะ
ใส่ชุดนักเรียนมา
สปีดวากอน
<laughs> ใส่ชุดนักเรียนมาครบแก๊งเลยครับผมตอนนี้
ถ้ามันกระจกแตกขึ้นมาไม่มีปัญญาจ่ายนะบอกก่อน
ก็เลยกำลังกรอกไปสมรรถภาพกันอยู่เนาะ
ช่างเครื่องนี้เครื่องนี้เยอะช่างเครื่องนู้นเครื่องนี้น้อย
ก็อ่า เปิดเทอมวันแรกนะครับก็ต้องทดสอบสมรรถภาพกันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
ช่างอันไหนดีอะ
เอาลองลองดูดิ
ผม ก็อารมณ์ประมาณว่าทดสอบสภาพเด็กหลังจากปิดเทอมนั่นแหละครับว่า
เอาน้ำหนักไม่เท่ากันจริงก็ได้เลย อ่ะเบสเขาก็ทำสิครับ
นอน นอน ไอ้นอนอยู่บ้านทำอะไรมั่งหรือเปล่านะครับผม
อันเนี้ยรีบไปทำอ่ะเขากำลังชั่งน้ำหนักกันอยู่อ่ะฮะเราอ่ะ
นี่ที่เห็นเสื้อแดงๆเนี่ยครับพี่นิกครับพี่นิกเขาเพิ่งมานะครับผมพอดีเขา
แล้วว่าส่วนสูงตรงไหนอ่ะ
ตรงนั้นไง
ขี้โม้ <laughs> ขี้โม้ว่าแรกๆว่า ว่า ว่าเขาจะไม่มานะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ทักมาถามผมว่าใส่ชุดอะไรนะครับ <laughs> อะไรของเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ร้อยแปดสิบ
เฮ้ยผมตอนนี้ก็กำลัง อ่า ชั่งน้ำหนักกันอยู่ครับผม
ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด
คือกล้องอาจจะต่ำๆนิดนึงเนาะ พอดีไม่อยากถ่ายมุมสูงเท่าไหร่ ไปพบปะหน้าตากับทุกคนก็
ทีนี้เท่าไหร่ครับ ไอ้เฮียนี้แม่งผอมสุดเลยเนี่ย
ก็ ก็ขี้เกียจถ่ายนั่นเอง อันนี้อ้าวนั่น
นั่นอ้าว อ้าว
อ่านั่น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 
อ้าว
อ่าอันนั้นเหมือนจะเป็นเหมือนว่าที่ที่ว่าสูงๆนะครับผม
อ้าว ทำพัง
ไอ้พวกนี้ก็ทำพังอีกซะแล้วนะครับ
ไม่มีปัญญาจ่ายนะบอกก่อน
ช่องผมนะครับ ไปไหนก็จะมีแต่ของทำพังนั่นเองนะครับไอ้พวกนี้นี่
ไม่มีปัญญาจ่ายนะบอกก่อน
ว่าฉันไม่มีเงินเดือนจ่ายด้วยอ่ะ
ของเท้าของเท้าของเท้า
อันนี้ก็จะเป็น อ่า ที่ว่าสูงๆนะครับผม นี่กำลังวัดส่วนสูงพี่เก่งอยู่นะครับผม
ไม่รู้ไม่ทราบและไม่รู้ทำไม่เป็นด้วย
กล้องอาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะ ก็มาดูผมพากดีกว่า จะไปสนใจพวกนั้นเลย นี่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 
ร้อยหกสิบสี่
นี่นะครับผมนี่กำลังพยายามวัดกันอยู่เลย
ห้าก็
<laughs> เพื่อนกันนะครับผม
สีโทษ
เขาเรียกว่าอะไรวะถ่ายทอดวิทยายุทธ
บีบมือเลยเดี๋ยวเราถือใบให้เอามา
อันนี้ก็เหมือนจะเป็นอ่าตัดตัดช่วงไปอ่าไปกิจกรรมอ่าแรงบีบปืนนะครับผม
เอาอะไรครับ
ก็เราจะนี้จะถ่ายทำไม่ได้นะครับผมต้องคงต้องตัดช่วงนิดนึงเนาะ
เรารวมมา
เออตัดช่วง ก็โอ
คะแนนน้อยสุดชนะนะเว้ย
เคครับอันนี้เหมือนจะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอ่าของผมได้ยี่สิบห้าจุดห้านะครับผม
น้อยสุดชนะนะเว้ย
<laughs> โคตรน้อยเลย ส่วนไอ้พวกนี้ก็สามสิบอัพหมดเลยนะผมมีแค่ผมคนเดียวที่เป็นยี่สิบห้าจุดห้านะครับ
เอ๊ะค่อยวัดก็ได้เข้ามาที่หลังก็ได้ คะแนนน้อยสุดชนะนะเว้ย
เฮ้ยเขาเรียกว่ากะไว้ไม่ให้ตัวเองเหนื่อยไงเรียกว่าอ่อนแอมากกว่า
คะแนนน้อยสุดชนะนะ
อย่าสนใจนะครับผม
จุดเก้า
ตอนนี้เนาะก็ทุกคนก็พยายามอยู่เนาะ
บีบคอคนหักเลยเนี่ย
ทำกันตัวแข็งเลยอ่ะเอาลืมลืม reset ลืมลืม
นี่รีบจังเลย
reset ลืม reset
เฮ้ยคะแนนน้อยสุดชนะนะเว้ย
โอเคครับผมก็สภาพพวกผมเนาะตอนสมรรถภาพก็วุ่นๆอย่างนี้นี่แหละครับผม
อะไรครับเนี่ยคะแนนน้อยสุดชนะ ยี่ห้าไอ้สัส
นี่กรอกไฟอยู่กำลังกรอกใบอยู่
คะแนนน้อยสุดชนะเหรอเฮ้ย เฮ้ย
โอเคเหมือนจะเสร็จอะไรเรียบร้อยกันหมดเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปฟังเสียงไอ้พวกนั้นเลยครับไอ้เสียงนั้นมาฟังเสียงผมด้วย
นิกเท่าไหร่พี่นิก สามสามจุดห้าอุ้ยนิกเยอะสุด
โอเคครับผมก็เหมือนจะ
กะบีบคอไอ้พัดหักเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็เลยไปที่กิจกรรมอ่าสมรรถภาพต่อไปดีกว่า
ไปอย่างอื่นต่อเลย มึงแบบหวังกะบีบคอหักเลยใช่ไหมเนี่ย
คลิปส่วนใหญ่ก็อาจจะมาตรงสมรรถภาพครับผมเพราะว่าผมอย่างอื่นก็ไม่ได้ถ่ายแล้วเนาะ
ปะปะ อันนั้นเหรอทำเป็นเหรอ
คือมันไม่คือไม่มีอะไรให้ถ่ายอ่ะเออเออไม่ง่ายเลยผมถือมันแรงเนาะ นี่นี่นี่มามาถึงอันอันต่อไปเป็นเหมือนว่าเป็นรอบเอวนะครับผมอ่ะผมทำการวัดวัดรอบเอวนะครับอันนี้ก็วัดเสร็จแล้วเนาะโคตรเร็วเลยตัดช่วงไปมาเนี่ยของของถนัดเลยคนรู้ได้บ่นตายหาแล้วไอ้ตัดไปไปมาว่ามึงผม
เหมือนกูเดี๋ยวกูจะทำศูนย์เอ้ยกูจะทำลบหนึ่งให้ดูเลย พาไปสักคนหนึ่งก่อน
ขออภัย โอเคครับผมตอนนี้อ่าเรากำลังหารือนะครับว่าจะทำยังไงกันต่อดีนะครับ
เดี๋ยวทำไม่ได้ทำ
เถียงกันแล้วก็ถ่ายมุมขาแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าโอเคไปงอตัวก่อนก็ได้
ทำลายความภาคภูมิใจ
นี่คือช่วงตอนที่พวกเรางอตัวนะครับผมก็สภาพก็
ศูนย์ไง เฮ้ย เออ ไม่สามารถ
อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ <laughs> ไม่มีใครทำได้ ไม่ <laughs> มีใครทำได้เลยนะครับผม ก็นรกแตกนั่นเองครับผม ไม่มีใครทำได้เออ ทำไม่ได้สักคน
เฮ้ยอากง
คนในช่องนี่เป็นอะไรกันหมดนี้อ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ของเราก็ได้
ก็นั่นก็นั่นแหละครับผม ก็อย่าไปสนใจเรื่องนี้ไปเลยเราไปดูไอ้พวกนี้กันดีกว่าว่าเขาทำยังไงกันนะครับเหมือนว่าอาจารย์จะตกลงซื้อขายเรื่องลิควิดเกิดขึ้น
เกเท่ากันราคา เวฟอีกนิดนึงเวฟอีกนิดนึง อีกนิดนึงอากงดูอยู่ศูนย์เหมือนกัน
โอเคโอเคช่างมันเถอะนี่อากงก็ไม่อากงก็ไม่สามารถนะครับผมคนในช่องส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถทำนะครับผมก็เหมือนกันนั่นแหละครับขยับตัวไปด้านหน้ายังไม่ได้เลย
สุดสุดท้ายก็ได้ศูนย์หมดแหละ ดัดตัวดัดตัว ปะ
โอเคตอนนี้ก็เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ไปที่อื่นต่อเนาะ
คนที่มันทำถึงจนสุดได้มันทำเป็นไงวะ
เออหลังจากนี้ก็มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมพอดีว่าเออมันสมรรถภาพเนาะก็คือหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับก็มามาให้ชมแค่นี้ก็พอเนาะ
ตัวหัก หลังหักกรอบแกรบ ทำอันไหนก่อนอันนี้อันนี้นี่ก็ได้โอ้ยคนเยอะเหมือนกันหมดอะ เออนั้นไม่ต้อง
งั้นผมหยุดบรรยายกันแล้วกันไปดูไอ้พวกนี้กันว่ามาทำว่าอะไรกันนะครับ
ไป ตรงนี้ก่อนแล้วเข้าสูงก่อน อ๋อจะอันนี้เป็นอันสุดท้ายใช่ไหม
เอาเอาอันที่มันต้องเจ็บขาหนักอันสุดท้ายอ่ะ
อ่าโอเคได้ไปไป
ไม่งั้นอันอื่นมันจะเจ็บแล้วมันจะทำให้ให้เต็มที่ด้วย
ไปไปไปกันเถอะ
อะไรก่อนอ่ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเส้นนี้ออกอ่ะ
ก็นั่นแหละครับหลังจากที่ฟังมันบ่นนะครับก็เราตัดช่วงมาถึงตอนเที่ยงเลยดีกว่าเนาะอย่าไปตีต่อเลย ก็ได้ครับผมช่วงเที่ยงผมก็อารมณ์ประมาณนี้เนาะก็นั่งกินอ่าอะไรว่าอะไร
เอาสาหร่ายอะไรไม่รู้ผสมกับกบอ่ะ
ซีเรียล <laughs> คือมันเกิดประสบปัญหาที่ว่าโรง
ทำให้เกิดกบใหม่ขึ้นมาตัวที่สังเคราะห์แสงได้เลย
ผมนะครับมันโรงเรียนโ
เชี่ย
ทำไมไม่เอาหลอดออก
รงเรียนยอดคนนะเนาะอืมมันเป็นโรงเรียนยอดคนนะนะครับผม
ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่เอาหลอดออก
มันจะได้อูไม้ขึ้นไง
นักเรียนอะไรก็ต้องกระสุน
ไม่
ไม่ใช่ละ
ไม่คือบีบบีบ
ไม่อร่อยเลย
เอาพอดีว่าเกิดปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับเลยก็ต้องเอ่อมาซื้อข้าว
บีบให้ไหลออกมาจากหลอดได้นะ ยอดมากเลยนะ
<laughs> คนดูดยา
ที่เป็นซีเรียลกินนั่นแหละครับ ส่วนผมก็ซื้อไม่ทันนะผมก็ก็ไป
คนดูดยา
มีมีช้อนไม่ชอบชอบดูด
หาเกามะพร้าวไปสอยเอานะครับผม
เออคนดูดน้ำ
ไปหาน้ำมะพร้าวกินนะครับ
ชอบดูดม้า
ไปตกปลานะเอง
หาควาย
ผู้เล่นผู้เล่น แล้วผมในช่วงพักเที่ยงของเราก็จะประมาณนี้นะคือปกติก็เล่นการ์ดนะครับแต่ว่าพวกนี้มันลืมเอามาเนาะแต่จริงๆมัน
อยากเล่นแวนจัง
อ่ะเป็นคนอย่าง
ก็แต่จริงๆมันก็เล่นแหละมันเล่นตอนใกล้เลิกเรียนกันนะไม่สนใจเลย
สแตนดาร์ดนะไอ้เหี้ย
ก็นั่นไง
เกี้ยกูมีฮุกเด็กที่พรีเมียมพร้อมเล่นแวนการ์ดแล้ว
นะครับก็สามัคคีชุมนุมนะผม
ไม่มากาศเหี้ยอะไรอุโน่
ก็ ก็ก็
แวนการ์ดบวกสี่ให้การ์ดบวกศัตรูบวกสองร้อยสี่ไปเลย
อุโน่ ก็บ่นอะไรมันก็ไม่รู้กันนะ
ไอ้เหี้ยจริงนะบวกสี่ให้แวนการ์ดนี่อะไรเนี่ย
ผมผมว่าอันนี้ผมก็คงไม่มีอะไรให้ให้พาแล้วแหละก็
อุ้ย ห้ามเล่นห้ามเล่นหนึ่ง turn
ก็พักเที่ยงเนาะ
เกียร์แบบใหม่แบบไม่ต้อง combo เฮียเลยลงกัน
ก็ก็ไม่มีอะไรก็พักเที่ยงของเด็กมัธยมปลายก็มีแค่นี้นะครับ
ข้าม turn ห้ามเล่นหนึ่ง turn
ของแก๊งผมก็ มันมีแค่นี้จริงๆอะ
ทำสคริปต์
ถ้าถ้ามันไม่เล่นการ์ดมันก็
เลขเก้าโจมตีเก้า dam โอ้
เย็ดแม่
ไม่มีอะไรอ่ะเอ้ยก็มีอันนึงก็ปั่นการบ้านได้เองนะครับผม
ตาย ไอ้เหี้ยต้องต้องเช็คให้ฮิวสี่ใบสี่สามใบ
ก็ก็นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรนะ
กดคือ counter blast หนึ่งใบ
โรงเรียนผมก็มีแค่นี้แหละ
counter blast หนึ่งใบ
อันนี้กระเป๋าผมตกนะ
เฮ้ยจำไอ้การ์ดที่เขียนได้ไหม
ไม่สนใจเลย
จั่วหมดเด็ก
นี่แล้วก็ นี่กับขาตั้งกล้องตอนแรกๆกะจะมาถ่ายคลิปนะครับแต่ช่างมันเถอะครับผม
หรือ หรือว่าจะข้าม turn การ์ดสีเขียวมันฮิวไง
เออนั่นแหละ
เริ่มหลอนตอนเย็นเลยเอ้ยเริ่มหลอนตอนบ่ายเลย
อะไรอะไรเย็นอะไรเนี่ยหลอนเองอ่ะ
น่าน่าเนี่ยหลอนแล้ว
ก็มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยเนาะ
ไม่ไหว
ก็พวกเรานะครับ LPT5 ตอนพักเที่ยงก็จะประมาณ
เฮ้ยนี่ไงสีฟ้าก็ stand trigger ไง
เราจะไม่
นี้เนาะ
stand
ซื้อมันอีก
ก็เงิน
เนี่ยสีเขียวก็ฮิ
อันนี้มัน
เดือนก็ไม่มีให้หรอกครับก็กินแกะไปแล้วกันเนาะ
วเนี่ยสีเหลือง critical
คิดเข้าเก้าคิดเข้าเก้า
สีแดงก็เป็น draw ไง
ก็อะไรประมาณนั้นเนาะก็เปิดเทอมวันแรก
damage ไง โอ้สิบแปด damage บวกบวก
โอ้
ก็คือเสียดายอย่างหนึ่งมากเลย
บวกบวกตัวที่มีเก้าตีเก้าอ่ะก็เป็นแบบสิบแปด damage
ผมไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวครับก็อาหารที่ผมได้กินก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมก็อะไรประมาณ
แล้วมึงเอา unit ไหนมาตีวะ
เล่นแบบบัดดี้ไฟเลยเฮีย
นั้นนั่นแหละ
นี่เฮียอะไร
มึงเอา unit ไหนมาตี unit มือ
<sighs>
ใน unit
โอเวเกอร์โอเวเกอร์ไง
โอเคครับก็ก็ก็เหมือนพวกเขาจะมีความสุขกันดีนะครับก็ปล่อยพวกเขาไปแล้วกันเนาะ
เจ้ามือ
นี่คือสภาพผมตอนที่เอ่อหนีมากินข้าวคนเดียวนะครับที่เป็นขนมอ่ะเออดูดูดูผมก็เล่นกัน เล่นอูโน่ไม่เป็นอย่างนี้แหละ อ่าอันนี้เป็นหลังช่วง
ไปไปไปเรียนวิชาต่อไปกันต่อด้วยเฮา
พักเอ้ยพัก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อจะห้องน้ำ
พักกินข้าวเสร็จแล้วก็เรียนเสร็จนะครับผมกำลังเดินไปที่ตึกคานต่อไปเนาะโรงเรียนผมมันเน้นอ่ะเอานั้นโรงเรียนผมมันเน้นเดินเดินเรียนนะครับผมเป็นการออกกำลังกายเนาะเพราะว่าผมเดินจนได้หกพันเก้าอ่ะเออวันเนี้ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
แนวเรียนไหน
เอออันนั้นนั้นนั้น
แนแนวบ้ารายการงานเว้ย
เออ นั่นแหละ
ก็วันๆเนาะผมก็มีแค่นี้แหละครับก็มันไม่ทำอะไรก็เดินกันไปโรงเรียนแล้วก็เรียน
ตึกศูนย์เอ้ยตึกเอ๊ะตึกสาม
คนถ่ายคลิปหลอนนะครับ
แล้วก็เรียนเรียนเรียนแล้วก็เล่นการเรียนแล้วก็เล่นการเรียนแล้วก็เล่นการการแล้วก็
ไม่ไม่ยังไงคลิปนี้เป็นคลิปภาคอยู่ดิ
ชีวิตมัธยมปลายของผมก็มีแค่นี้แหละครับมันก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่เลยเนาะ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือสั่นมือมันไม่นิ่งเลยเว้ย
ตัวตรงเลย
ก็คนถ่ายก็ผมเองด้วย
ไม่อยากเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย
เจอตัวตรง
ครับผมก็สภาพก็ประมาณนี้เนาะเถียงกันนะครับว่าจะไปไหนกันก่อนเนาะ
โอ๊ย
อะไรก็ไม่รู้ นะครับผมอีกแล้วนะครับ โอ้แดดโคตรร้อนเลยหน้าหนาวนะครับเอ๊ะหน้าหนาวเนาะเออนะครับหน้าหนาวนะครับ
ไปไปเข้าห้องน้ำด้วย
แดดก็อะไรประมาณนี้เนาะ โคตรร้อน
ไม่เคยมึงใส่แล้วไป
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสมควรแล้วนะผม
ใส่ลายใบสีไอ้เหี้ย
สี่โมงเย็นนั่นเอง
ไม่มีหลักฐาน
โรงเรียนเลิกแล้วนะครับ ก็เตรียมกลับบ้านเนาะเดี๋ยวก็กลับบ้าน
ลบหลักฐานทิ้งลบเลย เฮ้ยโรคจิต
ก็วันๆก็มีแค่นี้ครับเนี่ยนี่เป็นสภาพหลังตอนเล่นการ์ดเสร็จเนาะก็คือเล่นที่โรงเรียนนั่นเองก็เก็บข้าวของกลับบ้านนั่นเองนะครับผม
โรคจิต ไปกลับบ้านกันด้วย
ก็ทิ้งสมาชิกทีมไว้
ลาก่อนนายคิวนายก็จงอยู่ในส่วนของนาย
ที่โรงเรียน ที่แล้วก็กลับบ้าน
ลาก่อน
ก็สำหรับคลิปก็เหมือนจะมี
ฮะ
เจ้าแม่เจ้าแม่พระแม่เหี้ย
เพียงเท่านี้นะครับผมก็รอพี่พัดเราเก็บการ์ดแป๊บนึงนะครับจะได้กลับบ้านด้วยกัน
ไปไปกันเถอะ พรุ่งนี้คณะ
รถมันอยู่ไหนฮะรถมันอยู่ไหน
พรุ่งนี้คณะสี่เรามาเจอกันนี่นะเว้ย
ก็ชีวิตนักเรียนมัธยมปลายของผมก็มีอะไรแค่นี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแบบน่าจดจำอะไรมาก
ยิ่งยิ่งบ้านกูพี่ใช้ไอโฟนกูมีสายชาร์จ
โควิดอะเนาะอะไรเยอะ โอเคครับผมก็มันจะเรียบร้อยละแล้วก็ข้างนอก ตอนนี้ก็เป็นอ่าผมแยกทางกับพี่พัดกับพี่นิกแล้วนะครับผมก็ในช่วงเดินเดินกลับบ้านนะครับถ่ายมุมต่ำอีกแล้ว ตอนนี้ก็เดินนะครับผมก็หาจังหวะข้ามถนนอยู่เนาะก็ถ้าผมยังไม่อยากอายุสั้นแล้วไปต่างโลกนะครับก็เดินดูตามมาตรเดินดีๆเนาะ อันนี้ข้ามถนนละ นี่ข้ามถนนละ ก็ผ่านคูน้ำเอ้ยไม่ใช่ผ่านท่อระบายน้ำไปนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็เหมือนจะมีเพียงเท่านี้เนาะก็วันหนึ่งของผมก็มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับมันก็มีแค่นี้จริงๆมันก็มีแค่นี้นะมันก็ไม่ได้มีอะไรละเดินกลับบ้าน เดินโรงเรียน เรียนเล่นการ์ดกินข้าวแล้วก็เดินกลับบ้านชีวิตผมก็มีแค่นี้ครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็สำหรับผมในวันนี้ก็เหมือนจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ดูคลิปจนจบด้วยนะครับขอบคุณสำหรับวันแรกในการเปิดเทอมด้วยนะครับผม ปิดคลิป เออเออโทษทีครับพอดีคลิปยังไม่จบหรอกพอดีว่ามันมีท้ายคลิปนึงเนาะ พอดีว่าระหว่างทางที่ผมมามาถึงบ้านเนาะพอดีเจอหมานะครับแล้วก็พยายามเรียกหมาให้ได้นะครับแต่ว่ามันก็อย่างก็อย่างที่เห็นนะครับผม
มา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 
พยายามสุดชีวิตนะครับทั้งซื้อลูกชิ้นมาให้หรืออะไรก็ตามนะครับผมมันก็ไม่กินนะครับจนผมต้องหมดความพยายามนะครับผมในการ ไม่มีอะไรต้องคุยกันละ ไปแล้วไม่อยู่แล้วโว้ยเดี๋ยวดูมันน่าเตือนหนีด้วย โอเคครับผมจากวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับปิดคลิป